อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ก็ส่องไปก็จะเจอก็เห็นเป็น พระพิฆเนศนะครับอยู่ในหลอดลมในขั้วปอดด้านขวานะครับเราก็เลยจะบอกว่าเขากำลังอมพระอยู่พูดไปด้วยก็เลยเกิดอาการสำลักลงหลอดลมเป็นครั้งแรกที่เคยคีบอันนี้ออกมานะครับเพิ่งเคยเจอว่าเป็นพระพิฆเนศหลังคีบออกมาก็เจ้าหน้าที่พยาบาลมาขอดูเลขฐานพระกันใหญ่ เมื่อวานเราก็เลยไปทำการส่องกล้องนะครับแล้วก็ส่องไปก็จะเจอตามภาพในคลิปนะครับว่าก็เห็นเป็น พระพิฆเนศนะครับก็คือตอนนั้นก็คือเห็น แฟนตรงเป็นพระเศียรของพระพิฆเนศโผล่ออกมาอยู่ในหลอดลมในขั้วปอดด้านขวานะครับเราก็ทำการในการคีบออกมานะครับก็ใช้เป็นเครื่องมือตอนนั้นก็ส่องกล้องจากจมูกลงไปในปอดลงไปในช่องคอนะครับแล้วก็ลงไปเข้าไปในหลอดลมนะครับเข้าไปในหลอดลมที่ใช้ในการหายใจนะครับแล้วก็ค่อยๆคีบแล้วก็ลากออกมานะครับไปจนถึงในปากนะครับแล้วก็หยิบออกมาครับด้วยของผมเป็นหมอปอดเนาะก็จะมีคนไข้ที่จะมีภาวะสำลักอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับที่เราจะมีโอกาสได้ไปคีบออกมาจากหลอดลมทุกทีอย่างที่เราเจอบ่อยๆก็เป็นพวก ฟันปลอมอย่างเงี้ยครับสำลักลงไปนะครับหรือไม่คนอยู่ดีๆก็เม็ดมะขามนี่เจอบ่อยครับมันเพราะมันลื่นๆกินมะขามแล้วก็ปุ๊บเลื่อนปุ๊บลงไปในหลอดลมแล้วไอออกมาอันนี้ผมเจอบ่อยนะครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็จะเจอพวกปอกปากกาเคี้ยวปอกปากกาเล่นแล้วก็หลุดลงไปนะครับลูกปัดนี่ก็เจอเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เคยเจอว่าเป็นองค์พระสักทีหนึ่งแต่นี่เป็นครั้งแรกครับว่าที่ ก็เหมือนในเพลงมั้งครับว่า อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อประมาณนี้ครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาอมทำไมนะครับพอดีมันบางอย่างเป็นความลับผู้ป่วยนะครับเราก็เลยจะบอกว่าเขากำลังอมพระอยู่แล้วก็เหมือนพูดไปด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นอยู่ในพูดไปด้วยก็เลยเกิดอาการสำลักลงหลอดลมครับ ก็ตอนแรกที่เจอก็เป็นครั้งแรกที่เคยคีบอันนี้ออกมานะครับทำงานมาหลายปีแล้วก็ส่วนใหญ่จะคีบแต่สิ่งอย่างอื่นๆที่ออกมาจากหลอดลมเพิ่งเคยเจอว่าเป็นพระพิฆเนศนะครับหลังคีบออกมาก็เจ้าหน้าที่พยาบาลมาขอดูเลขฐานพระกันใหญ่ถ้ามันชิ้นใหญ่กว่านี้สักนิดนึงมันโอกาสอุดกันตรงหลอดลมใหญ่แล้วทำให้ ไม่สามารถหายใจได้ก็ไปได้ก็เท่ากับเสียชีวิตได้ทันทีแต่บังเอิญพระพิฆเนศก็เล็กไปนิดนึงก็ลงไปยังปอดส่วนล่างนะครับก็ปอดเรามีสองข้างท่านก็ลงไป อุดอยู่ตรงขั้วปอดด้านขวาก็ปิดตรงนั้นพอดีทำให้ปอดด้านขวาอาจจะทำให้อาจจะไม่ได้ใช้เลย นะครับดีโชคดีก็ยังเหลือปอดด้านซ้ายเอาไว้หายใจอยู่ก็เนี่ยครับการที่อมไปพูดไปก็เหมือนกับเรากินข้าวไปแล้วคุยไปด้วยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดสำลักมานะครับถ้ามันหลุดลงไปในหลอดลมนะครับก็มันก็ทำให้หายใจไม่ออกนะครับแล้วก็อาจจะทำให้อันตรายถึงเสียชีวิตได้นะครับก็คงต้องระวังนะครับโดยเฉพาะคนอายุผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กๆ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Khaosod ได้แล้วค่ะ